สามวิธีแก้ปัญหาที่เด็กๆไม่อยากเรียนว่ายน้ำ ที่ใช้ได้จริง มาดูกันครับว่าจะทำยังไง วิธีที่หนึ่งคือ สร้างบรรยากาศ ให้น้องๆอยากเรียนหรืออยากเล่นน้ำ สร้างบรรยากาศยังไงก็คือให้พ่อแม่ หรือญาติๆนะครับพาเด็กๆไปเล่นน้ำบ่อยๆไปเล่นน้ำในสระที่เขามีการเรียนการสอน เพื่อให้ดูบรรยากาศว่าการเรียนว่ายน้ำมันไม่ได้น่ากลัวมัน สนุก และก็ผ่อนคลายได้ ข้อที่สองคือ เปลี่ยนจากคำว่าเรียนว่ายน้ำเป็นเล่นหรือฝึก เพราะอะไรเพราะเด็กๆเครียดพอแล้วกับการเรียนนะครับ ห้าวันต่อสัปดาห์ที่โรงเรียนอ่ะ เขาก็เครียดพอแล้วแล้วเสาร์อาทิตย์ที่เขาจะมาเรียนหรือหรือวันอื่นๆที่เขาจะเรียนว่ายน้ำอ่ะ ถ้าไปใช้คำว่าเรียนกับเขาอีกผมคิดว่า ทำให้เขาเครียด แต่ลองเปลี่ยนจากคำว่าเรียนมา เป็นคำว่าฝึก หรือว่าเล่นแทน เนาะ ข้อที่สามสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กๆโดยการบอกว่า ถ้าลูกๆฝึกว่ายน้ำคอร์สนี้ได้นะเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปเที่ยวทะเล พาไปเที่ยวสวนน้ำหรือพาไปดำน้ำดูปะการัง ครับสร้างแรงจูงใจให้เด็กๆอยากว่ายแต่ ต้องบอกว่าต้องพาเด็กๆไปจริงๆนะครับ เพราะเด็กๆจะได้ จะได้มีแรงจูงใจในการว่ายนะครับ สรุปสามข้อที่สามารถทำให้เด็กๆอยากเรียนว่ายน้ำจริงๆ ข้อที่หนึ่ง การสร้างบรรยากาศให้เด็กๆอยากเรียน ข้อสอง การเปลี่ยนจากคำว่าเรียน มาเป็นคำว่าเล่นหรือคำว่าฝึก ข้อที่สาม สร้างแรงจูงใจให้เด็กๆอยากว่ายน้ำ ลองไปใช้กันดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ